การทหารอากาศระบุว่าการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเป็นการเพิ่มดุลอำนาจให้ตำรวจโดยไม่ใช้กำลังกับประชาชนขณะที่นายกรัฐมนตรีเรียกผู้นำเหล่าทัพประชุมเพื่อหารือถึงสถานการณ์บ้านเมืองนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานสภากลาโหมเข้าร่วมประชุมสภากลาโหมครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน นางสาวยิ่งลักษณ์เปิดเผยภายหลังการประชุมสภากลาโหมว่าได้ย้ำให้เหล่าทัพให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตามที่กกต.ร้องขอและการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้และได้ชี้แจงให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพได้เข้าใจถึงการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเพราะเจ้าหน้าที่ต้องมีเครื่องมือในการปฏิบัติตามกฎหมายทางนี้อยากให้แกนนำผู้ชุมนุมคำนึงถึงสิทธิของแต่ละคนและส่วนตัวไม่อยากเห็นการไล่ล่าประกาศจับใครพร้อมเรียกร้องให้มาช่วยกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งพร้อมย้ำว่ารัฐบาลจะใช้แนวทางสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาแม้จะมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินก็ตาม
ทุกอย่างทุกคนก็ต้องมีสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล การละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลนั้นจริงก็ขออนุญาตให้นึกถึงในเรื่องของขั้นตอนในเรื่องของสิทธิแต่ละคนก็เชื่อว่าในส่วนนี้ใครๆก็ไม่อยากเห็นนะคะว่าการไล่ล่าประกาศล่าคนนั้นทีจับคนนี้ทีเป็นรายวันก็ขอร้องเถอะค่ะแล้วก็เราเองเราก็พยายามที่จะช่วยกันในการหลีกเลี่ยงการพูดจาให้เกิดความเกลียดชังความขัดแย้งนะคะก็อย่างที่ท่านผบ.ทบ.ก็ได้พูดว่าเราจะโกรธจะเกลียดจะแรงกันไปถึงไหนวันนี้เราน่าจะถึงเวลาแล้วที่เรามาพูดคุยกันเถอะเรารัฐบาลก็พร้อมในการเปิดเวทีทุกประตูทุกเวลาในการที่จะพูดคุยค่ะดิฉันเองก็อยากอยากเห็นอย่างนี้อยู่นะคะก็เชื่อว่าหลายคนถ้าเป็นใครใครก็คงไม่อยากได้รับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะก็ขอในเรื่องของสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเถอะค่ะเราก็ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนที่จะเจอขนาดนี้นะคะดิฉันเองก็ ก็ยอมรับว่าเราเองเราก็ อดทนค่ะก็ขอความเห็นใจจากผู้ชุมนุมนะคะดิฉันเองก็พร้อมที่จะรับฟังนะคะบางอย่างก็ต้องให้ความเห็นใจว่าเราเองถ้าปฏิบัติได้เราก็ยินดีให้ความร่วมมือวันนี้ก็เราก็ได้คืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วในการยุบสภาเราก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะในเรื่องของข้อที่ที่จะมันเพราะว่าในสิ่งที่ผู้ชุมนุมร้องขอนั้นก็จะเป็นส่วนที่ปฏิบัติไม่ได้ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะคะก็ต้องขอเรียนย้ำว่าดิฉันเองไม่ใช่เป็นคนที่จะดื้อรั้นไม่ฟังอะไรเลยแต่บางอย่างมันปฏิบัติไม่ได้ก็ต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นมาช่วยช่วยกันพูดคุยกันดีกว่าค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นหนทางออกของเราอะนะคะ
ด้านพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศยืนยันว่ากองทัพยังมีความสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาลส่วนการประกาศใช้พรกฉุกเฉินไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเป็นการเน้นเรื่องการเพิ่มดุลอำนาจของตำรวจในการบังคับใช้กฎหมายโดยไม่มีการใช้กำลังไม่มีแนวคิดที่จะสลายม็อบจึงคิดว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้มากขึ้น นายกรัฐ